เอาดิไม่มีอะไรจะเสียนะครับไม่มีอะไรจะเสียครับมานะฮะสวยจ้าเกมสวยมากนะครับแตกแล้วป่ะแตกแล้วป่ะครับไม่แตกไม่ได้นะแตกแล้วครับผมแตกโอ้ยรอดรอดรอดแล้วเว้ยพอเลยฮะได้เงินแล้วจะหมุนทำไมฮะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายและไม่ควรลอกเลียนแบบ
ยูฮูยูฮูสวัสดีจ้าเฮียเข้มสายปั่นกลับมาแล้วนะเฮียเข้มสายปั่นกลับมาแล้ววันนี้เฮียเข้มนะฮะอยู่กับสล็อตของค่าย PG นะฮะ ยังไงใครที่มาใหม่นะฮะเรามีสิ่งดีๆรอท่านอยู่ข้างใต้คลิปนะฮะยังไงกดเข้าไปรับด้วยนะฮะกับโบนัสสุดปังนะฮะวันนี้มีโบนัสพิเศษมากมายอยากเข้าไปดูได้นะเข้าไปดูได้ไปลองก่อนได้ ไปลองดูไปลองดู โอเควันนี้จะไปลองเล่นเกมนี่เลย Galactic Game ทุนไม่มากไม่มายฮะมีอยู่แค่ 17,400เดี๋ยวจะลองเล่นในลักษณะ ไงดีวะวันนี้ เดี๋ยวจะลองไล่นะลองดูฟรีสปินนะเริ่ม bet ต่ำสุดผมจะเล่นที่5 บาทนะลองหมุนมือดูก่อนนะ เทอร์โบครับ turbo spin ฮะ auto เลย bet ละไม่เกิน150รอบนะ แล้วเราจะไล่ขึ้นไปเรื่อย มันคล้ายๆอะไรอะ มันคล้ายๆเกม The I Escape นะ หนีฝ่าแดนน้ำแข็ง โอ้โหเกือบได้ถ้าเกิดมันแตกหมดเราจะได้ฟรีสปินนะฮะเราจะได้ฟรีสปิน เหมือนหนีฝ่าแดนน้ำแข็งเลยอันเดียวกันเลยฮะเนี่ยคล้ายๆกันเลยฮะโอ้โหไม่หมดนะ มันแตกหมดนะฮะมันต้องแตกหมด ไม่หมดว่ะ เปี้ยงเขาให้คอมโบไหมโอ้โหไม่คอมโบเว้ย เปียง เอาเปียงเปียงขออีกชุดเดียวชุดเดียวชุดเดียวสวยครับแตกหมดมาแล้วฮะ ของดีมาแล้วของดีมาแล้วของดีมาแล้ว การหมุนซ้ำโบนัสนะฮะโบนัสหมุนซ้ำ โอ้โห โอ้โหได้สักบาทไหมเนี่ยเค เปียง9 บาทดีมา โอ้โหไม่ได้อ่ะไม่ได้อ่ะสุดแล้วอ่ะเห็นไหมคล้ายๆกันเลย68 บาท 20 ตังค์ เข้าแล้วเราหยุดเลยนะฮะเราหยุดเลยถ้ามันถ้า bet 5 บาทมันเข้า feature แล้วเราหยุดแล้วเราขยับเลยครับผม ตาม step เลยฮะ ไปเลยทีเป็น bet 10 บาทนะ เมื่อกี้ที่ bet 5 บาทเราได้นิดเดียว โห bet 10 บาทโคตรนิ่งเลยนะ อือหือ Galactic Gem Galactic Gem นั่นไงหมุนแบบอ้างว้างมาก <laughs> รู้ลักษณะคือหมุนแบบอ้างว้างมากหมุนแบบไม่เข้าอ่ะ เข้าหน่อยเถอะ อือหือ อือหือ อือ อือหือ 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 นะ ก็จะหวาดเสียวหน่อยนะเอียกเปี้ยงเรียบร้อยฟรีสปินที่ bet 10 บาทมา ลองดูฮะ หนึ่งสีทองนี่คือได้เท่าไหร่อ่ะ คูณ2เอามา ลองดูนะแตกตอนไหนก็เลิกตอนนั้นแหละผมอ่ะ <laughs> ไม่มีลีลา200เข้าแล้ว200เข้าแล้ว อะไรอะไรต่อดิต่อดิ เลื่อนลงมา สวยสวยจ้าเกมสวยมาก68คูณ3โอ้โหอีก204จ้า โอ้โหถือว่าโอเคเนี่ยถือว่าโอเคฮะ ตอนนี้ผมได้ทุนแล้วนะ ทุนผมกลับมาแล้วนะทุนผมกลับมาแล้วนะ ไอ้ที่หมุนเสียไปนะทุนกลับมาแล้ว แต่กำไรจะมาตอนไหนแค่นั้นเอง เฮ้ยอย่าบอกนะว่าแจกแค่นี้โอ้โหแจกแค่นี้ฮะ โอ้โห รางวัลรวม496นะโอ้โห กำไร200ครับผม ได้กำไรมา200 เดี๋ยวปล่อยมันไปก่อนนะ เผื่อเข้าเบ็ด10 บาทอีก เผื่อฟุกให้หมดรอบ80รอบนี้ก่อนแล้วกันนะ โอ้โหได้กำไร200อ่ะ โอ้โหไปไงล่ะเป็นไงล่ะ โอ้โหไม่มาว่ะ เงี้ยวเงี้ยว <laughs> หมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมา เอา10 บาท เออ โอ้โห เข้าให้หน่อยเปียง โอ้โหไม่ได้วะ เผื่อฟุกกับผมไม่ขยับเบ็ดหนีนะ เผื่อได้ในเบ็ด10 บาทอีกทีนึงฮะเผื่อได้ฟรีสปินอีกรอบ อะไรก็เกิดขึ้นได้ เอ้ย สงสัยจะไม่เกิดขึ้นแล้ววะ น่าจะยากอะยากจริงอะ bet 10เคลียร์ไปที่ bet 20เลยครับผม ไป ทีนี้เป็น bet 20นะฮะ มันจะเข้าไหมแค่นั้นเอง หรือเราจะหมุนจนหมดมือ เท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่อ่ะ140เอาดิ combo ดิโอ้โห ไม่มา ลุ้น combo ของ bet 20นะฮะ เผื่อได้ของแพง เผื่อได้ตัวราคาแพงมันเข้าโอ้โหน้อยน้อย โอ้โห bet สูงแล้วไม่เข้าเลย เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มสูบแล้ว เปียงเขาให้ โอ้โหสีแดงเอานี่เปียงเขาให้ขออีกครั้งหนึ่งครั้งเดียวโอ้โหอีกครั้งเดียว โอ้ยใจร้าย ยากอะเนี่ยยากอะเนี่ย พอเบ็ดสูงแล้วงอแงนะ เบ็ดสูงแล้วงอแง เปียงเขาให้ โอ้ยไม่ได้ว่ะ คอมโบยากเหลือเกิน เอาเลยเว้ย เริ่มโดนละ เปี้ยง4 เม็ด โอ้ ใจจะขาดนะ โอ้โหนิ่งเลยอ่ะดู คือไม่มีวี่แววว่าจะได้ฟรีสปินนะ ใจจดใจจ่อใจจดใจจ่อ โอ้โห โอ้โห คอมโบโอ้โหไม่คอมเลยว่ะ เฮ้ยหายไปเลย ตอนนี้มาช้ามากเลยนะฟรีสปินพอ bet สูงแล้วมาช้าเลยนะ เดี๋ยวจะสูงกว่านี้อีกจะบอกให้ ยอมที่ไหน ต่ออีก50รอบ50รอบนี้ไม่เข้าเปลี่ยน bet เลยนะ โอ้โห ยากเสียเหลือเกินนะคุณพี่ มันโคตรเหนียวเลยว่ะ เหนียวแบบน้ำไม่อาบอะ <laughs> เอ้ย ลำบากเกิน ลำบากเกิน เปี้ยง เปี้ยงเอาดิ ไหนๆก็คอมโบขนาดนี้เข้าเหอะ bet 20ผมมาแล้ว จะได้ตังค์ไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะ โอ้ยนึกว่าจะไม่ได้ละเวรกรรม คูณ2เอามาเปี้ยง คอมโบอีกที สวยยังได้อยู่24ได้ดิสปินอีกหนึ่งโอเค อีกนั่นไง โอ้โห โคตรเซ็งเลยนะ ฟรีสปินมายากก็ได้แค่184อ่ะ ยังเศร้ายังเหงาใจเลย มันจะเข้าเบิ้ลไหม ดู รอดูฮะ เข้ายากมากจริงๆนะ ดูซิเผื่อได้อีก ขออีกทีขออีกที โอ้โห ไม่ให้ฮะ อ้าออกสิลูกอ้าออก เอาดิ อีกทีเดียว โอ้โห ใจร้าย คอมโบสุดท้ายไม่กินไม่ได้ โอ้โห เหมือนจะดีนะเหมือนจะดี เหมือนจะดีแต่ไม่ดีพอ เปี้ยง ไม่ได้อะ ยากอะเนี่ยยากอะเนี่ย อืม อืม เออ เออ อืมอืม อืมมา โอ้โห นี่ผมหวังฟรีสปิน2ครั้งอะ เยี่ยม เบ็ด50เลยครับ ทีนี้กระโดดไปแบบสุดๆเลยฮะ หมุน2รอบ100อ่ะตอนเนี้ย เปียง เปียง เอาดิ เอาดิ โอ้โห ใจร้าย เบ็ด50แล้วนะตัวเอง เงินไม่น้อยแล้วนะทีนี้เงินไม่น้อยแล้วนะต้องเข้าให้แล้วโอ้โหไม่ยอมอีก เราจะเข้าให้ตอนไหนเนี่ย มา โอ้ยเล็กๆน้อยๆโอ้ ทำไมไม่ตูมออกทั้งแผงวะ โอ้โห ลำบากเหลือเกิน เอามาไหนๆก็มาแล้วมาเหอะ โอ้ย จะลีลาทำไมเนี่ย นี่เบ็ดสูงนะจ๊ะ เดี๋ยว อืดเปียง อืดเปียงเอายัง เออ อืม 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 อืมอืมอืมเออมันต้องอย่างนี้เว้ย ต้องอย่างนี้เว้ยมา เข้าหมุนซ้ำแล้วไม่ให้นะกูด่าเลยนะแม่งได้ยากมาก เป็นไงล่ะกูน่าด่าไหมเนี่ย โอ้ยชอกช้ำระกำใจฮะ ยากเหลือเกินนะฮะ นี่เบ็ด50คุณจะจ่ายผมแค่นี้เหรอ โอ้ยเกมที่ดูแล้วไม่มีอนาคตเหลือเกิน โคตรเซ็งเลยนะ มาอีรอบนี้ที่บ้านเรียกหมดอนาคตเลยนะ เครื่องอ่ะ มันต้องมา720มาแล้ว720มาแล้ว คือโมโหไอ้ตอนนี้เริ่มเดือดแล้ว มาก่อนเลยมาก่อนเลย สวย มาก่อนเลยมาก่อนเลย ของแพงอยู่ไหนมาก่อนเลย เพิ่งได้ 1,300 เพิ่งได้ 1,300 ลงทุนไปเยอะมาก โอ้โหไม่ให้อีก นะ ยอดเงินกลับมานะโห กลับมาแบบเซ็งๆนะฮะ ยังน้อยอ่ะมันน้อยนะ นี่มันเบ็ด50นะฮะ เราต้องทำไงกับคุณฮะเกม หัวร้อนแล้วนะหัวร้อนหัวร้อนหัวร้อน โอ้ใจร้ายเหลือเกิน มันแบบรัวๆแบบปังๆนะวะ เราเลยก็เล่นเบ็ดสูงนะเนี่ย ปรับเบ็ดแบบคนบ้าเบ็ดละ200อ่ะ คือกูต้องได้แล้ว เอาทำไมอ่ะพูดไม่สุภาพ นี่เบ็ดละ200แล้วนะ มันจะจ่ายไหม ไม่จ่ายก็แค่หมดตัวนะฮะ มา 4,800เปียง เปียง เอาสิ เอาดิไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับไม่มีอะไรจะเสียครับมานะฮะ แตกเลยฮะแตกแล้วนะขึ้น 18,000 แล้วเว้ยกำไรบวกมา600แล้วเว้ยตอนนี้ มันจะว่าไงแล้วจ้าไม่ว่าจะว่ายังไงแล้ว เข้าใจไหมว่ามันเสียมาเยอะแล้วเจ๊สวยครับผม อืดโอ้ยสวยงาม ได้ซ้ำอีกหนึ่งซ้ำอีกหนึ่ง สวยจ้าเกมสวยมากนะครับแตกแล้วป่ะแตกแล้วป่ะครับไม่แตกไม่ได้นะแตกแล้วครับผมแตก มาเลยครับผม มาดูยอดเงินผมเลยนะผมแตกแล้วนะโอ้โหอีกทีอีกทีอีกทีโอ้โหโคตรสุดเลยตอนนี้ฮะบนอยู่แตกไปเลยฮะ 4,300 จบข่าวครับพักได้ฮะ <laughs> โอ้ยรอดรอดรอดแล้วเว้ยหยุดหยุดหมุนหยุดหมุนเดี๋ยวนี้พอเลยฮะได้เงินแล้วจะหมุนทำไมฮะ <laughs> ฝากกดติดตาม channel เฮียเข้มสายปั่นด้วยเด้อ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe ด้วยนะ เอาไว้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
แดนตามใจ